เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มีในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในเอ่อ part ที่หกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้จะออกตามหาป่า jungle นะครับ ก่อนอื่นเลย นอกรอบผมก็ไปหาเพชรนะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ นี่ อื้อหือ ถือว่าเยอะนะ ก่อนอื่นเลยมาครับชุดเพชรก่อนดีกว่า อย่างแรกก็ต้องเสื้อเกราะเพชร แล้วก็ตามด้วยกางเกง แล้วก็อ่ะหมวกนะ กางเกง หมวก แล้วก็รองเท้า โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพชรยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ แอคเอาออกมาก่อน แล้วก็ทำดาบด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกมาก่อน อ่ะ ครับเป็นดาบเพชรเลยนะครับ ชึบ โอเค ประมาณนี้ เอาขวานออกมาด้วยนะ แล้วก็เพชรก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ก่อนอื่นเลยก็นี่ เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง ใส่ชุดเพชรเลยนะ ชึบ โอเค ทีนี้ก็มีชุดเพชรเต็มตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เอนชาน ก่อนอื่นเลยเสื้อเกราะเหล็กตรงนี้ อืม เก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องเตรียมอะไรไปบ้าง อืม อาหารเหลือน้อยนึง เดี๋ยวเอาอาหารไปเพิ่มนะครับ ฮัลโหลมีข้าวไหม โอเค เดี๋ยวไปเอาข้าวแป๊บ ข้าวข้าว เอามาทำขนมปังนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ชึบ ชึบ เอามาครับเป็นขนมปัง ได้มา ยี่สิบเอ็ด อันเนาะ โอเค อันไหนที่ไม่จำเป็นก็เก็บไปก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ ต้องเอาเตียงไปด้วย แต่ก่อนอื่นครับ เตียงมาใหม่ก่อน ชึบ อ่ะ แล้วก็ไม้นะครับ โอเค ครับ เตียงออกมา นี่ แล้วก็ย้อมสีเตียงนิดนึงนะครับ อ่ะ เป็นสีชมพูก็แล้วกัน ชึบ ชึบ โอเค โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละที่เตรียมไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอคราฟขนมปังเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ นี่ ชึบ โอเค ประมาณนี้ ห้าสิบ อันน่าจะพอละนะครับ ก็ของที่เตรียมก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ ดาบที่ขุดแล้วก็ขวาน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวออกตามหาป่า jungle กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีนะครับ ก่อนอื่นจะไปทิศไหนดี เอ่อ โอเค ไปทางด้านหลังตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรไหมเอ่ย ด้านหลังตรงนี้ยังไม่เคยไปสำรวจเนาะ เดี๋ยวลองลองเดินดูก่อนนะ ชึบ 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 ขึ้น ขึ้นเขาก่อน โห ด้านบนนี้เป็นหิมะด้วย อืม โอเค ไปได้อยู่ นี่ ค่อยๆเดินมา ชึบ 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 ตรงนี้ก็มีเอมเมอรัลด์นะ ก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากเดินมาสักพักละ ตอนนี้ก็ เอ่อ เรามาอยู่ภูเขาตรงไหนสักลูกหนึ่งนะครับ ก็ไกลจากที่บ้านพอสมควรเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าแถวนี้มีถ่านเยอะมาก ขอขุดถ่านไปเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ขุดถ่านไปด้วยนะครับ ชึบ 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 ก็มีฟอร์จูนอยู่ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ตรงนั้นมีเหล็ก ขุดเหล็กไปด้วย เอ่อ โอเค ด้านล่างตรงนี้ น่าจะเป็นทางลงถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ขุดเหล็กไปต่อ แล้วก็ถ่านตรงนี้ขุดมาให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่ เอ่อ จะมืดนะครับ ขุดมาก่อน ชึบ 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 อืม ถ่านเยอะมาก โอเคนะครับ ก็ขุดมาหมดที่เรียบร้อยละ แล้วก็กำลังใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับ เหล็กตรงนี้ก็ขุดมาให้หมดเลย ชึบ ชึบ อ่า เอาเจอถ่านอีก อ่ะ ขุด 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 แล้วก็เจอเหล็กอีกก้อนหนึ่ง อ่ะ ขุดมาให้หมดนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขุดถ่านหมดมาที่เรียบร้อยละ แล้วก็ เอ่อ โอเค มืดพอดีนะครับ เดี๋ยวหาที่นอนแป๊บหนึ่ง โอเค นอนก่อนนะครับ อ่า โอเค ตื่นสักที อ่ะ ออกเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ไปทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เดินตรงไปต่อเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอป่า jungle ไหมนะครับ มาทางนี้ เดี๋ยวหาทางลงแป๊บหนึ่ง โคตรสูงเลย ทางนี้ ทางนี้ เอ่อ โอ้โห เหล็กตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน ก็ขุดมาก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ชึบ ถ่านก็น่าจะพอละนะครับ ในตัวก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ขอขุดเหล็กก็แล้วกัน ชึบ อ่ะ โอเค หมดที่เรียบร้อย ค่อยๆลง อาจจะเจอตัวอะไรสักอย่าง โอเค ไม่รู้ว่าจะเจอป่าจังเกิลไหมนะครับ ก็ลองมาทางนี้ดูก่อน โอเค อืม ค่อยๆเดินมาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ อะ เหมือนเห็นอะไรลางๆ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยว โอเค เจอป่าจังเกิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ เฮ้ย ถือว่าโชคดีนะ เจอง่ายขนาดนี้อะ ก่อนอื่นเลย ค่อยๆ เดินไปก็แล้วกันนะครับ มีอะไรอีกไหม โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ก็ ชึบ ชึบ โดดตามต้นไม้ไปก่อน อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอ่อ ต้นนี้มีโกโก้ให้ไหมเอ่ย เอ่อ โกโก้ โอ้โห ไม่มี ไม่มีสักอัน เอ่อ อ่ะ ตรงนี้ไงโกโก้ ขอโกโก้ก็แล้วกันนะ ชึบ โอเค แล้วก็ งั้นขอตัดต้นไม้ต้นนี้ไปนิดนึง อ่ะ ชึบ โอเค เอาไว้ไปปลูกโกโก้เนาะ อ่ะ โอ้ แตงโมนะ เก็บมาด้วย อ่า แตงโมเยอะอยู่แถวนี้ เก็บมาก่อน ชึบ โอเค แล้วก็โกโก้ตรงนี้ด้วย ชึบ ประมาณนี้นะครับ ดูซิว่าจะมีสิ่งปลูกสร้างอะไรอยู่ในป่าจังเกิลไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากเดินมาสำรวจสักพักแล้วก็นู่นนะ เจอสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงนะ ว่ามีของอะไรให้ไหมนะครับ แล้วก็มีนกแก้วตรงนั้นด้วย อืม ต้องให้อะไร เอ่อ เมล็ดโกโก้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย โอ้โห ตกลงมาสูงมาก เดี๋ยวก่อน น้องหาย น้องนกหาย โอเค อยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่ด้านล่าง หายไปไหนแล้ว อ่ะ ให้ตัวด้านบนก่อนก็ได้นะครับ อุ๊ย โอ้โห ตกอีกแล้ว ชึบ โอเค มานี่มา กินไม่เอ่ย อ้าว หรือว่าเมล็ดข้าว โอเค โอเคนะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังใกล้มืดด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจดูก่อน คงไม่มีตัวอะไรนะ ปักท็อตนิดนึง ฮัลโหล โอเค ทีนี้ก็ลงมาด้านล่าง มีตัวอะไรไม่เอ่ย อุ๊ย อื้อหือ ยังโดนลูกธนูอยู่ ชึบ โอเค อ่า เดี๋ยวเปิดกล่องดูก่อน โอเค มีแต่กระดูกแล้วก็เหล็กนิดนึงนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เอ่อ ชึบ ชึบ อ่ะ นี่ โอเค อันนี้น่าจะเป็น อืม น่าจะลายสุดเกาะมั้งนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอนอนก่อนดีกว่า ชึบ ชึบ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สำรวจตรงนี้หมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้ทั้งโกโก้นะครับ ก็ได้มาที่เรียบร้อยละ แล้วก็ เอ่อ ต้น jungle นะครับ ก็ แต่ยังไม่ได้ เอ่อ ต้นกล้านะครับ เดี๋ยวต้องหาต้นกล้าแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัดต้น jungle ตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อได้ เอ่อ ต้นอ่อนด้วยนะครับ ตัดมาก่อน ชึบ โอเค เดี๋ยวเก็บต้นอ่อนไปด้วย เอาไว้ปลูกที่บ้านนะครับ คงไม่ต้องไปกลับตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันไกลพอสมควร อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลากลับไปที่บ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแตงโมอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้นกแก้วตรงนี้มาตัวหนึ่งด้วยนะครับ โอเค หาทางกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ในที่สุดก็กลับมาถึง เอ่อ บ้านของเราที่เรียบร้อยละ จะเรียกว่าบ้านได้ไหมเนี่ย อื้อหือ อ่ะ ก็อย่างน้อยก็กลับมาถึงนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแร่ อือหือ น่าจะต้องคราฟกล่องเพิ่มละนะครับ ก่อนอื่น นี่ เอาไม้ออกมาก่อน โอเค ครับ กล่องเพิ่มนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บแร่ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ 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 โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาโกโก้มาปลูกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหาที่ปลูกก่อน เอ่อ เอาไว้ตรง ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ชึบ ชึบ นี่ โอเค ปลูกแบบนี้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเก็บของในตัวด้วยนะครับ เอ่อ เก็บไม้ไปก่อน เก็บไม้ไปก่อน โอเค แล้วก็ต้นไผ่ ต้นไผ่เอาปลูก เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ปลูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ ชึบ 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 โอเค ปลูกตรงนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับ อ่ะ เก็บของ เก็บของที่ไม่จำเป็นเก็บไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ